รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มหัศจรรย์ความงดงาม ธรรมชาติให้เราไว้ พืชพันธุ์สมุนไพร เก็บเอามาใช้ มีคุณค่ามากมาย สุขภาพแข็งแรง ธรรมชาติสร้างมา เก็บรักษาเอาไว้
สวัสดีค่ะ มาพบกับเรื่องราวของคุณค่าสมุนไพรไทยไปพร้อมๆกับดิฉันนะคะ แพรวปาริดาหงกระจ่าง ในรายการสมุนไพรน่ารู้ค่ะ เชื่อว่าสมุนไพรหลายๆชนิดนะคะคุณผู้ชมอาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารคู่ครัวไทย บางชนิดอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่รู้ว่าเป็นสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาโรคได้ อย่างเช่น สมุนไพรที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ชื่อเนี่ยอาจจะฟังดูคุ้นๆ แต่คุณประโยชน์จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปทำความรู้จักกับทองพันชั่งกันค่ะ
ทองพันชั่งเป็นไม้ล้มลุก มีลักษณะเป็นพุ่มขนาดเล็ก ส่วนโคนของลำต้นเป็นเนื้อไม้แกนแข็ง กิ่งอ่อน ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยม สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ใบเป็นใบเดี่ยว คล้ายรูปไข่หรือวงรี ปลายใบและโคนใบแหลม ขอบใบเรียบหรือเป็นคลื่นเล็กน้อย ออกเรียงตรงข้ามกันเป็นคู่คู่ดอกทองพันชั่งจะออกเป็นช่อตามซอกใบ กลีบดอกมีสีขาว กลีบดอกติดกัน โคนเป็นหลอด
ทองพันชั่งนอกจากชื่อจะมีความเป็นมงคลแล้วนะคะ แล้วก็ยังสามารถนำมาปลูกเพื่อความสวยงามได้อีกด้วย นอกจากนั้นค่ะยังทราบมาอีกนะคะ ว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งกิ่งก้านใบและก็รากเลยทีเดียว แต่ว่าสรรพคุณของทองพันชั่งนั้นจะมีอะไรบ้าง ผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจให้กับเราในวันนี้นั่นก็คือเภสัชกรหญิงค่ะ ดรสุภาพรปิติพรนะคะ รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร และหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ สวัสดีค่ะ ทองพันชั่งนะคะ เราได้ยินชื่อกันมานานแสนนานค่ะ เพราะว่าเป็นเสมือนไม้มงคลด้วยนะคะ แต่คุณสมบัติที่แท้จริงแล้วของทองพันชั่งนี่คืออะไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆแล้วทองพันชั่งนี่ก็คือ เรียกว่าอะไรแหละคือมีค่าเท่ากับทองพันชั่ง
โอ้โห
นี่คือนัยยะที่คนโบราณเนี่ยฝักแฝงเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยมีการใช้ประโยชน์จากทองพันชั่งค่อนข้างน้อยนะคะ
อืม
ในงานสาธารณสุขมูลฐานของอาเซียนก็จะใช้ทองพันชั่งเนี่ยใช้รากกับใบในการตำแช่เหล้ารักษาพวกกลากเกลื้อน
ค่ะ อืม อืม
นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ในความรู้สึกของพี่ก็ถือว่าน้อยมาก
ค่ะ
คนสมัยก่อนเนี่ยจะเอาทองพันชั่งทั้งห้าเนี่ยเอามาทำเป็นชาชงเป็นยาแก้ปวดเมื่อยเป็นยาป้องกันโรคอันโรคเรื้อรังที่จะเกิดในลำไส้
อืม ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยก็พบรายงานการวิจัยหลายอย่างที่สนับสนุนก็คือการป้องกันมะเร็ง
อือฮึ
นะคะ ของทองพันชั่งนะคะแล้วก็มีสรรพคุณในการต้านการอักเสบรักษาแผลนะคะทองพันชั่งเองเนี่ยถ้ามีพวกแมลงสัตว์กัดต่อยเราหาพวกเสลดของพรไม่ได้นะคะหรือว่ามีอาการปวดเมื่อยอักเสบช้ำบวมเนี่ยเราหาขาไก่ดำไม่ได้เนี่ยทองพันชั่งก็เป็นตระกูลเดียวกัน
ค่ะ อืม
เราสามารถที่จะใช้ทองพันชั่งเนี่ยมาตำพอกเพื่อรักษาพวกแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะหรือว่า
ค่ะ
อาการอักเสบช้ำบวมต่างๆเนี่ยได้นะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือว่าทองพันชั่งนี่เป็นเครื่องหอมนะคะ
อืม
ไม่ค่อยมีใครรู้นะคะ
ค่ะ
ทางอีสานเนี่ยจะเรียกทองพันชั่งว่าเนียมคันช่างนะคะจะมีกลิ่นหอมนะคะอาจจะเป็นส่วนผสมของธูปผสมของเครื่องหอมที่ใช้อาบน้ำ
อ๋อ ค่ะ อืม
ช่วยดับกลิ่นตัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทองพันชั่งในสมัยก่อนนี้จึงเข้าจะเรียกว่าเนียมนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
มีเนียมกบเนียมสร้อยก็ตัวของเล็บครุฑนะคะเนียมอ้มนะคะตระกูลเนียมก็คือเครื่องหอมนะคะก็จะมีการนำเอาพืชที่มีกลิ่นหอมเนี่ยเอาไปบดผสมกันนะคะ
อือฮึค่ะ
แล้วก็ไปต้มกับน้ำนะคะแล้วก็เอาไปทาตัวนะคะ
ค่ะ
เพื่อในคนป่วยที่ไม่ค่อยได้อาบน้ำนะคะ
อืม
หรือว่าใช้อาบน้ำเพื่อทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ
อือฮึค่ะ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของทองพันชั่งและที่สำคัญคือทองพันชั่งนี่มีสรรพคุณในการแก้เชื้อรานะคะเราก็สามารถที่จะมาต้มแล้วก็ใช้สระผมเพื่อลดรังแคได้เพราะรังแคเนี่ยมีทฤษฎีหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าเกิดจากเชื้อราธรรมชาติที่อยู่ในร่างกายของเราอยู่ที่หนังศีรษะของเรานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทองพันชั่งก็สามารถนำมาต้มและใช้สระผมเพื่อลดรังแคได้ค่ะ
อืม โอ้โห คุณสมบัตินะคะ มีสมชื่อจริงๆค่ะ เปรียบได้กับทองพันชั่งเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งกิ่งก้านใบแล้วก็รากเลยทีเดียว
ค่ะ
เรานำส่วนไหนมาใช้ทำเป็นอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ คือกิ่งก้านใบรากเนี่ยเราเอาเราเอามาตากแห้งเป็นชาชงบำรุงร่างกายป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ค่ะ อืม
ดีกับทั้งผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูงเนี่ยรับประทานได้แบบชาอันนี้ก็คือความรู้ของหมอยาพื้นบ้านที่พี่เคยได้ยินได้ฟังมาเคยเห็น
ค่ะ อืม อือฮึค่ะ
พ่อหมอยาพื้นบ้านใช้มานะคะแล้วก็ในส่วนของการรักษาแก้กลากเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ในตำรายา ในงานสาธารณสุขมูลฐานอาเซียนเนี่ยนะคะเขาก็ใช้ใบกับรากเนี่ยในการตำผสมใส่เหล้าโลงหรือน้ำส้มสายชูเนี่ยในการรักษาโรคกลากค่ะ
ค่ะอืมก็เรียกได้ว่านะคะทุกส่วนก็คือนำมารวมกันใช้ทำเป็นชาก็ได้
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าหากว่าเราทานชาที่มีทองพันชั่งเป็นส่วนผสมอยู่
ค่ะ
สามารถทานได้เรื่อยๆไหมคะ หรือว่าต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้างในการรับประทานไหมคะ
จริงๆแล้วในการรับประทานสมุนไพรทั่วไปหนึ่งอย่าทานเข้มข้นเกินไป
ค่ะ อืม
ถ้ารับประทานชาที่เหมือนชาทั่วไปในปริมาณที่แค่หยิบมือหนึ่งเนี่ยทานพี่ก็เห็นคนทานได้เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมส่วนในวงการแพทย์แผนไทยค่ะได้มีการนำเอาทองพันชั่งค่ะไปใช้ในการรักษาโรคอย่างจริงจังไหมคะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นยาเดี่ยวนะคะไม่ค่อยเข้ายาตำรับเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยพบในยาตำรับนะคะ
ค่ะ อ๋อ อืมและสำหรับข้อควรระวังอื่นๆนะคะในการนำเอาทองพันชั่งไปใช้เนี่ยมีข้อควรระวังอะไรอีกบ้างไหมคะอาจารย์
ข้อควรระวังก็คงไม่ให้กินยาที่เข้มข้นเกินไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กินในรูปแบบของยาชงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตระกูลของอะแคนทาซีเนี่ย ก็มีคนแพ้ได้เหมือนกันนะคะก็ระวังเวลาที่เรากินไปแล้วรู้สึกมีการผิดปกติหรือว่าทาไปแล้วผิดปกติเนี่ยก็ต้องให้รู้ว่าอาจจะมีอาการแพ้ได้เหมือนกันค่ะ
อืม อือฮึค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักนะคะสมุนไพรอีกหนึ่งตัวค่ะนั่นก็คือทองพันชั่งนั่นเองอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าสมุนไพรจริงๆแล้วเนี่ยอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะแล้วก็วันนี้เองค่ะทองพันชั่งนะคะอย่างที่ได้บอกไปค่ะอย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้เราได้ฟังนะคะว่ามีคุณสมบัติมีประโยชน์มากมายสมกับชื่อจริงๆว่าเป็นทองพันชั่งมีคุณค่ามากๆเลยด้วยค่ะวันนี้ก็ได้ทราบถึงสูตรดีๆแล้วนะคะลองนำเอาไปปรับใช้กันดูค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์ต้อมค่ะเภสัชกรหญิงนะคะดรสุภาพรปิติพรเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของทองพันชั่งนั่นเองค่ะขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะอโรคยาปรมาลาภาค่ะการไม่มีโรคนั้นเป็นลาภอันประเสริฐนะคะเรามาดูแลตัวเองด้วยภูมิปัญญาไทยกันดีกว่าค่ะกับสมุนไพรไทยของเรานั่นเองนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะต้องขอขอบคุณค่ะสถานที่สวยๆนะคะอย่างโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแห่งนี้ด้วยค่ะวันนี้ดิฉันแพรวปาริดาหงกระจ่างและก็อาจารย์ต้อมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ